ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้นี่ผัวของใครเธอน่าจะรู้รู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนูแม่เตือนแล้วเด้อ
ไม่ใช่
南无哈来那那罗来呀耶南无阿利耶摩罗耶。
มันก็ใหญ่โพดโพโพดพ่อค้าแม่ค้าทำมาได้ยังไงลูกละยี่สิบบาทมันใหญ่เกินใครจะกินไหวเนี่ยโหอือหือขนาดเต็มคำยังได้นิดเดียวดูเลย
เป็นตา
นะ
ปานนี้ให้เคยมาส่งได้บ่
สุดยอดเลย ไม่รู้ขนมอะไรก็ไม่รู้
ยี่ห้ออิหยังเป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาว
อร่อยนะ ทานขนมกันเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม
กะบ่วันมาแลก
เอฟ ซี
สิบ่
ท่านเลย
คะแนน
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างด้าวคนต่างโลกคนต่างแดน
ให้เคย
มนุษย์ต่างดาว
บ่
เชิญเชิญมาทานขนมด้วยกันนะครับ
ยี่ห้อ
อร่อยอร่อยนะครับผม
เป็นตา
ดูสีหน้าคนกินก็รู้แล้วครับ
ให้ผู้สาวหลายหนูกะบ่วันมาแลกเฟซไลน์กันสิบ่ทำคะแนน
เยอะครับผมเยอะลูกยี่สิบบาทครับผมตรงไหนจะกินไม่ไหวครับกินได้ครึ่งลูกก็จบแล้วครับอาคลิปนี้ก็มีแค่นี้ไม่มีสาระอะไรหรอกนะครับเพื่อนดูอร่อยนะครับผมสวัสดีครับถูกใจอย่าลืมนะครับสวัสดีครับมันก็ใหญ่โพดโพโพดพ่อค้าแม่ค้าทำมาได้ยังไงลูกก็ยี่สิบบาทมันใหญ่เกินใครจะกินไหวเนี่ยโหอือหือขนาดเต็มคำยังได้นิดเดียวดูเลยน่ะมาสุดยอดเลยไม่รู้ขนมอะไรก็ไม่รู้อร่อยนะอร่อยมาทานขนมกันเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างด้าวคนต่างโลกคนต่างแดนมนุษย์ต่างดาวเชิญเชิญมาทานขนมด้วยกันนะครับอร่อยอร่อยนะครับผมดูสีหน้าคนกินก็รู้แล้วครับอร่อยกันไหนอืม